ไฟหรี่เห็นไหม ไฟหน้าโอเคสว่างเลยทีนี้ กลับบ้านไประวังอย่างเดียวอ่ะ กลับบ้านดึงวางไก่ขัน นี่นะบิดออกนะครับหมุนข้างนู้น เห็นไหมดันลงไปปุ๊บ ปึ๊บออกแล้วดึงออก นะครับดึงออกเสร็จพยายามเอาสายมันให้มันเอาให้มันแบบลงไปได้เยอะที่สุดอ่ะถอดมันจะมีขั้วอยู่ข้างในถอดขั้วออก นะครับ เห็นไหมถ้าหลอดมันเพิ่งเปิดระวังนะครับมันร้อนนะ ข้างในมันจะมีเขี้ยวเกี่ยวอยู่ใช้คำเอาอย่างเดียวเลยมองไม่เห็น อ่ะออกแล้ว นี่ครับหลอด นี่ก็ไปแล้วเนี่ยดูดิ หลอดใหม่นะครับนี้นะ ดึงอันนี้ออกก่อน แล้วใส่นี้เข้าไปก่อนนะครับแล้วเกี่ยวเหล็กให้ได้ ใส่ยากนิดนึงเพราะว่ามันจะหนากว่าหน่อยนึง พยายามใส่ให้ลงล็อกถ้าเกิดว่าใส่ลงล็อกดีนะครับมันจะ ไอ้นี่ง่ายหน่อย มันจะเกี่ยวเหล็กง่ายหน่อยถ้าใส่ไม่ดีเงี้ยใส่ไม่ลงมันจะเกี่ยวเหล็กลงยาก เดี๋ยวผมจะส่งกล้องเข้าไปให้ดูนะ นี่เป็นงี้ เห็นไหม เห็นไหมเนี่ยเกี่ยวเหล็กเข้าไปแล้วนี่ ทีนี้หลอดไฟนะครับ เราจะใส่หลอดไฟเข้าไปนะ เราจะใส่หลอดไฟเข้าไปหลอดไฟมันเสียบเข้าไปตรงๆได้แต่อย่าเพิ่งใส่หลอดไฟให้เราใส่อันนี้ก่อน ใส่ขั้วเขาก่อน นี่นะ ใส่ขั้วเขาเสร็จ เอาขั้วเขายัดเข้าไปก่อน ถ้าเราไม่เอาขั้วยัดไปอ่ะพอใส่หลอดไฟแล้วขั้วมันจะยัดเข้าไปไม่ได้นะครับเอายัดเข้าไปให้มันอยู่ใต้โคมก่อน ใต้ฐานมันก่อนพอยัดเข้าไปเสร็จแล้วเราก็เอาหลอดเนี่ยใส่เข้าไป กดเข้าไปให้แน่นครับ หลอดไฟผมรับประกัน1 ปีนะครับนี่นะ เราจะมีสติกเกอร์อย่างนี้ติดนะครับ เสร็จแล้วเราก็ เอาเนี้ยนะซ้ายแล้วก็กดคืนเข้ามาเหมือนเดิมแค่นี้ก็เรียบร้อยนะครับอีกอันหนึ่งที่เราจะเปลี่ยนนะครับก็คือไฟหรี่นะ เอามือล้วงเข้าไปตรงนี้ นี่อยู่นี่ บิดแล้วดึงออกมาได้เลย ฮึบนี่เห็นไหมอันนี้ไฟหรี่นะครับ เรียบร้อยเข้าไปดูเราจะเห็นช่องอยู่เห็นไหม นี่ ส่วนไฟสูงเนี่ยเปลี่ยนได้เลยเห็นไหมครับเนี่ยไฟสูงเปลี่ยนได้เลยนะโอเคอ่ะเราลองดูครับลองดูไฟทีนะ ไฟหรี่เห็นไหม ไฟหน้าโอเคสว่างเลยทีนี้ กลับบ้านไประวังอย่างเดียวอ่ะ กลับบ้านดึงวางไก่ขัน ผมว่าคนขับแคมรี่หลายคนคงจะเจอปัญหานี้นะครับ ไม่ใช่ว่าไฟไม่ติดนะ โช้คเสียครับอันนี้เขาแก้ไขปัญหาอย่างนี้
ไอเดียดีนะ
นี่ วิธีนะเรายกเนี่ยเขาไอคนเจาะก็เจาะเก่งนะเจาะพอดีรูเลย เนี่ยคนเจาะดีแล้วไม่สะบัดด้วยอ่ะยกหน่อย เนี่ยเอาออกแล้วก็ปิดลง เห็นไหมคือตอนเนี้ยโช้คมันเสื่อมแล้วจริงๆแล้วมันต้องดันราคาอยู่ลองเห็นป่ะ เนี่ยพอยกสุดปุ๊บปล่อยแล้วมันก็ร่วงเห็นป่ะ นะอันนี้ก็แก้ไขได้อย่างอันนี้ก็คือวิธีการแก้ไขเบื้องต้นนะครับเดี๋ยวว่าจะแก้ไขแต่อย่างเงี้ยดูท่าแล้วเขาแก้ไขยาวแล้วเขาเจาะอย่างเงี้ยเขาคงจะไม่เปลี่ยนแล้วล่ะ